แม่เรื่องนี้มันก็คงต้องพูดกันตามหลักความเป็นจริงและสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสนามอะเนาะว่าฟอร์มการเล่นของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่อยู่กับร่องกับรอยกระท่อนกระแท่นเหลือเกินไม่มีความสม่ำเสมอเอาซะเลยเจอทีมใหญ่ก็เก่งตามเขาเจอทีมเล็กก็ไปอ่อนตามเขาอีกซึ่งมันก็มาจากหลายๆปัจจัยไม่ว่าจะเป็นอาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักรูปแบบการเล่นฟอร์มการเล่นที่มันไม่มีเลยจากเอริกเทนฮากรวมไปถึงฟอร์มนักเตะหลายๆคนที่มันก็ไม่ดีตามไปด้วยแต่มีนักเตะหนึ่งคนที่พี่อ้นอยากจะทำคลิปถึงเขาและก็ออกมาชื่นชมเขาสักนิดหนึ่งว่าเขาเริ่มต้นกับแมนยูได้ไม่ดีเอาซะเลยแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นตัวแบกไปแล้วนั่นก็คืออังเดโอนาน่าโดยก่อนเกมที่แมนยูจะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยทางเว็บไซต์ WhoScored ก็ได้จัดทีมยอดเยี่ยมนักเตะพรีเมียร์ลีกประจำปี 2024 ตามฟอร์มการเล่นในปีนี้ขึ้นซึ่งก็มีชื่อของอังเดโอนาน่าติดมาด้วยหลายคนเห็นแบบนี้ก็แบบโอ้โหอะไรวะอังเดโอนาน่ามันจะติดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกได้ยังไงต้นฤดูกาลฟอร์มมันไม่ดีแต่หลายคนลืมไปว่าเขาเอาฟอร์มณปัจจุบันตั้งแต่ต้นปี 2024 ซึ่งฟอร์มของอังเดโอนาน่ามันดีไงมันดีขนาดไหนไปดูมาเริ่มกันกับสถิติของอังเดโอนาน่าในนัดล่าสุดที่แมนยูเสมอเบรนท์ฟอร์ดไป 1-1 เจ้าตัวชนะดวลลูกกลางอากาศ 100% ชนะดวลลูกภาคพื้นดิน 100% ผ่านบอลสำเร็จ 16 จาก 34 ครั้ง มี 4 เซฟกับอีก 1 double save และตัดบอลกลางอากาศได้ 2 ครั้ง โดยในเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดยิงไปทั้งหมด 31 ครั้ง และเบรนท์ฟอร์ดสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษไป 81 ครั้ง แถมเบรนท์ฟอร์ดยังยิงในกรอบเขตโทษไปถึง 24 ครั้งเลยทีเดียว เป็นไงครับสถิติโอนาน่าโดนล่อเป้าเยอะมากมายก่ายกองเลย แต่ก็ยังเซฟได้นะ บางคนก็บอกกองหน้าเบรนท์ฟอร์ดไม่คมยิงชนเสาชนคานยิงออกไปเอง ก็ใช่ไง ก็มันยิงชนเสาชนคานยิงออกไปเอง แล้วมันจะเซฟยังไงวะ โดยก่อนหน้านี้ตลอด 4 นัดล่าสุดในทุกรายการของแมนยูเนี่ย โดนคู่แข่งล่อเป้าไปถึง 100 ครั้งพอดิบพอดีไม่มีขาดไม่มีเกิน แถมยังโดนคู่แข่งยิงนอกกรอบถึง 70 ครั้ง เป็นสถิติที่ทีมโดนเจาะเกมรับเข้ามาในพื้นที่สุดท้ายมากที่สุดของสโมสรในช่วง 10 ฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้โอนาน่าเซฟไปถึง 23 ครั้ง จากการถูกยิงตรงกรอบทั้งหมด 30 ครั้ง แต่เจ้าตัวก็ช่วยให้ทีมเสียประตูไปเพียงแค่ 7 ลูกเท่านั้น นี่ไง เห็นไหม โดนยิงอย่างเยอะ โดนล่อเป้าอย่างเยอะ โอเค กองหน้าทีมอื่นไม่คม ยิงทิ้งยิงขว้าง อันนี้เราไม่นับ แต่ที่ตรงกรอบอ่ะมัน 30 ครั้งนะเว้ย เซฟไปอุตลุดช่วยให้ทีมเสียแค่ 7 ประตูเท่านั้นเอง ชมมันบ้าง และนับตั้งแต่เริ่มต้นปี 2024 เป็นต้นมาเนี่ย อังเดโอนาน่าโดนคู่แข่งยิงประตูไปแล้วถึง 197 ครั้งในพรีเมียร์ลีกนะ โดนสเปอร์ไป 16 ครั้ง วูฟแฮมตัน 16 ครั้ง เวสต์แฮมยูไนเต็ด 22 ครั้ง แอสตันวิลล่า 23 ครั้ง ลูตันทาวน์ 22 ครั้ง ฟูแล่ม 17 ครั้ง แมนซิตี้ 27 ครั้ง เอเวอร์ตัน 23 ครั้ง และล่าสุดโดนเบรนท์ฟอร์ดไป 31 ครั้ง แต่แมนยูก็เสียประตูไปเพียงแค่ 13 ลูกเท่านั้น และ 107 เซฟในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของโอนาน่าก็มากที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ของนายทวารทุกคนในปีนี้ โอ้โห ก็ไม่แปลกใจเลยนะ ว่าคะแนนความสามารถของอังเดโอนาน่าช่วงหลังๆเนี่ยมันจะดีขนาดนี้ดูสิ ขึ้น 8 ขึ้น 7 เกือบทุกนัดเลย ฟอร์มการเล่นของโอนาน่ามันก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ฟอร์มโดยรวมของทีมเนี่ยมันไม่ดี ก็เลยทำให้เป็นการปลุกปั้นอังเดโอนาน่าขึ้นมาช่วยแบกทีมซะอย่างนั้น โอ้โห ชมกันได้ยังอ่ะเด็กผีที่เคยด่าโอนาน่าฮะ ทุกวันนี้ยังมีคนบอกเลยนะ โทรยิงตรงกรอบก็เซฟได้สิ ก็ใช่ไงยิงตรงกรอบก็เซฟได้ แล้วถ้าเกิดโอนาน่ายืนตำแหน่งไม่ดี มันจะเซฟได้ไหมล่ะไอทิศ และด้วยฟอร์มแบบนี้ก็เลยทำให้แกรี่พาลิสเตอร์ อดีตกองหลังกัปตันทีมของแมนยูก็ออกมาชื่นชมอังเดโอนาน่าเอาไว้แบบนี้ครับ เขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีและผลิตเซฟที่ดีเอาไว้หลายครั้ง เขาเริ่มต้นกับแมนยูได้อย่างยากลำบาก เพราะว่าสปอตไลท์ความสนใจพุ่งไปหาเขาเยอะมากๆ แต่ถ้าว่าเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน เราได้เห็นว่าเขายิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เขาใช้ผลงานที่ถูกต้องกลบเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เคยมีให้เบาลงได้ ชัดเจนไหม ฟอร์มอังเดโอนาน่ามันต้องยอมรับนะว่ามันดีขึ้นจริงๆ มันช่วยทีมได้จริงๆ ก่อนหน้านี้ช่วงต้นฤดูกาลเด็กผีรวมไปถึงพี่อ้นเองเนี่ยก็ด่าอังเดโอนาน่าเอาไว้เยอะว่าตรงเป็นตุงนู่นนี่นั่นทำไมลูกง่ายๆมึงถึงเซฟไม่ได้ แต่ในเมื่อช่วงเวลาที่เขาฟอร์มดีณตอนนี้ แล้วทำไมเด็กผีบางคนที่เคยด่าถึงชมเขาไม่ได้ ยังคอดขอดเขาอยู่ เขายิงตรงกรอบกองหน้าไม่คมบ้าง ก็กองหลังไม่ดีกองกลางไม่ดีก็เลยเซฟเยอะ อ้าว เฮ้ย ยิงไม่ตรงกรอบเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับโอนาน่าไง กองหน้ามันไม่คมเอง แต่หลายครั้งที่มันเข้ากรอบเขาก็ช่วยเซฟได้ นัดล่าสุดกับเบรนท์ฟอร์ดเห็นไหม เซฟมือเดียว เซฟมือเดียวเสร็จลุกมาเซฟต่ออีกกลายเป็น double save ไม่ชมมันบ้างไม่พูดถึงมันบ้างในทางที่ดี จ้องแต่จะกระแทกแดกดันแซะมันตลอดเวลา ตอนด่าด่าซะเละเทะ ด่าซะเสียหมาเลย แต่พอฟอร์มมันดีไม่ชมมันบ้างแล้วฮะ ส่วนตัวพี่อ้นเองนะ เวลานักเตะฟอร์มไม่ดีเนี่ยพี่อ้นด่าทุกคนไม่มีละเว้น แม้แต่ลิซันโดมาร์ติเนสถ้าเกมไหนฟอร์มไม่ดีพี่อ้นก็ด่า แต่ถ้าวันไหนนักเตะฟอร์มมันกลับมาดีได้ เราก็ควรจะต้องชื่นชม เหมือนครั้งหนึ่งเราเคยด่าแฮร์รี่แม็กควายกันเละเทะเลย จนเสียผู้เสียคนไปเลย แต่พอแฮร์รี่แม็กควายกลับมาฟอร์มดี โอ้โห เราอวยเราชมกันแทบตาย วันที่เขาเจ็บไปเนี่ย โอ้โห เรานี่ใจตกไปตะตุ่มเลยนะ แล้ววันนี้อังเดรโอนาน่าจากที่เฟอะฟะช่วยทีมไม่ได้ ณตอนนี้เขารับบอลติดมือแล้วนะ เขายืนตำแหน่งดีแล้วนะ ลูกยากๆเขาเซฟได้เขาปัดได้แล้วนะ คนที่เคยด่าอังเดรโอนาน่าไม่เปิดใจชื่นชมเขาบ้างอ่ะ ทุกวันนี้พี่อ้นยังเห็นอยู่เลย เมื่อไหร่จะขายประตูออกครับ คิดถึงดาบิดเดเคอาจังเลยครับ คิดถึงได้ แต่ไม่ต้องเอามาเปรียบเทียบกับอังเดรโอนาน่าก็พอ มันดีคนละอย่าง มันดีคนละช่วงเวลา เดเคอาเองเริ่มต้นกับแมนยูก็ไม่ได้ดี สรุปสุดท้ายก็กลับมาดีได้ โอนาน่าเองก็เริ่มต้นไม่ดี แต่ตอนนี้เขาดีแล้ว ชมบ้างก็ได้นะ แล้วก็เลิกเถอะ ยิงตรงตัวครับ กองหน้าไม่คมครับ นู่นนี่นั่น ประตูกว้างหลายเมตรนะ ไม่ได้กว้าง 50 เซน ถ้ามันยิงตรงตัวแสดงว่าอังเดรโอนาน่ายืนตำแหน่งดีเว้ย ฝากไว้ให้คิด ถ้าชอบอกชอบใจอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วย ฝากกดติดตามในทุกๆช่องทางของแฟนผีไร้ขนด้วย คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะ คอมเมนต์ชม พี่อ้นกดถูกใจให้ คอมเมนต์แซะแดกดันมึงเจอกัน